ท่านผู้ชมครับ ท่าเรือดอนสัก พาหลานสาวกับแม่ มาถึงแล้ว เด็กก็คือเด็กท่านผู้ชม โอ้ยนี่คุณแม่มา
ดูเขาเอารถลงจากเรื่อ
ใช ใช่เลย วันนี้หลานสาว happy มากเลย ได้เจอแม่กอบ โอ้ยวันนี้เห็นเล่นพิณให้ฮันนีมูนคู่คู่ที่เข้ามาฮันนีมูน ฉลอง ฉลองเอ่องานแต่งงานครับ ถึงแล้วดอนสัก
อุ้ยนั่นไง
นี่โลมาเห็นไหมลูกนั่นเลยวิ่งขาวเลย
โลมา นั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ้ยอุ้ย อุ้ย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 เห็นไหมครับ
หนูบอกแล้วว่าโลมามันมีแถวนี้
นี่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 โลมาครับท่านผู้ชม ว้าว โชคดีจริง ๆ ครับ เห็นโลมามาส่ง โอ้ยสวยมากเลยครับ นั่นไงโลมา โลมาปลาพยูนหรือโลมา โอ้ยสวยมากเลยครับ ว้าว ตื่นเต้นครับที่ดอนสักครับท่านผู้ชม อือหือ ครับโลมาปลาพยูน